แดดแรงแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ปีนี้นะคะกรมอุตุออกมาพยากรณ์แล้วบอกว่าเฮ้ยหน้าร้อนจะมาก่อนปกติเลย จะมาปลายเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้หน้าไม่ร้อนหรือหน้าร้อน เราก็ต้องดูแลผิวปกป้องผิวเราจากแสงแดดค่ะ เพราะว่าแสงแดดในประเทศไทยคือบอกว่าแรงมากค่ะ และแสงแดดนะคะ เป็นตัวการร้ายที่ทำให้ผู้หญิงหน้าเราแก่ค่ะ คุณรู้ไหมคะ แสงแดดเนี่ยนะคะทำให้หน้าเราหมองคล้ำทำให้หน้าเราเหี่ยวได้ เพราะฉะนั้นกันแดดที่คุณจะต้องเลือกใช้ต้องเป็นของธัญนีเท่านั้นค่ะ เพราะกันแดดของเรานะคะเป็น UVA ป้องกันความหมองคล้ำ UVB ลดการเกิดฝ้ากระนะคะ แล้วก็สารสกัดของเรานะคะ สกัดจากราชาเมล็ดพันธุ์พืชค่ะ ตัวนี้มีน้ำมันโอเมก้า 369 ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า และยังมีคอลลาเจนด้วยนะคะ เสริมความแข็งแรงความยืดหยุ่นให้กับชั้นผิวของเราผิวนุ่มเนียนสว่างกระจ่างสดใส และบอกเลยค่ะว่ากันแดดของทันนะคะ เนื้อเนี่ยไม่วอกค่ะเพื่อนๆทุกคนใช้แล้วนะคะ หน้าสบายมากเบามาก แล้วไม่ต้องกลัวเกิดการอุดตันนะคะ ดูสิคะผิวแบบเนียนเนียนมากเลยนี่เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะนี่เพราะฉะนั้นนะคะคิดถึงกันแดดที่ปกป้องหน้าคุณให้สวยสาวอ่อนเยาว์ต้องคิดถึงกันแดดของธัญนีเท่านั้นนะคะ ตัวธัญเนี่ย love มากและรักมากเพราะใช้มาทั้งหมดบอกเลยว่า 8 ปีเต็มค่ะ แล้วปีที่แล้วมีการพัฒนาสูตรโดยการใส่ทองคำ 99.99% มาด้วย ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ผิวสว่างกระจ่างสดใส ต้องใช้กันแดดของธัญนีเท่านั้นนะคะ